ตัวอย่างคนไข้รายนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้ดูมีอายุเนี่ยจะอยู่ที่ช่วงบนหมดเลยนะครับนั่นคือคนไข้มีบริเวณหางตา มีหางตาที่ตกลงนะครับชี้ลงด้านล่างร่วมกับบริเวณคิ้วด้วยนะครับหางตาหางคิ้วที่ตกนะเดี๋ยวมาดูว่าการผ่าตัดศัลยกรรมช่วงบนที่เรียกว่า temporal lift นะครับเวลาเราทำนะฮะใช้การผ่าตัดเป็นการฉีดยาชานะเพราะว่าเป็นการผ่าตัดเล็กนะครับซึ่งก็จะมีความปลอดภัยสูงแล้วก็ใช้เวลาผ่าตัดไม่นานนะครับเวลาผ่าตัดเสร็จก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะครับมาดูหน้าตรงกันก่อนนะครับ จะสังเกตว่ามุมตาจะเปลี่ยนไปค่อนข้างชัดนะครับเวลาดูภาพรวมเราจะเห็นว่าดูใบหน้าคนไข้ดูมีอายุน้อยลงนะครับซึ่งพอวิเคราะห์แล้วก็คือการทำศัลยกรรมด้านบนเนี่ยช่วยให้มุมตาเนี่ยมันดูยกขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็หางคิ้วยกขึ้นที่สำคัญบริเวณโหนกแก้มกับร่องแก้มจะยกขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยปัญหาทางด้านบนก็จะถูกแก้ไขได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับมาดูด้านข้างครับรูปด้านข้างจะเห็นชัดเจนนะครับเรื่องของเรื่องของมุมตานะครับ จะสังเกตว่าก่อนผ่าตัดนะครับเวลาเราดูด้านข้างจะเห็นว่ามุมตามันชี้ลงนะครับชี้ลงด้านล่างอันนี้คือคนไข้ที่อายุเริ่มจะสี่สิบขึ้นไปจะมีปัญหาแบบนี้เกือบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับก็ดูที่มุมตาได้ครับถ้ามุมตาชี้ลงแล้วคือมีปัญหาหางตาตกนะครับเวลาเกิดจะเกิดร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหางตาหางคิ้วกับรอยตีนกาจะมาใกล้เคียงกันนะครับอลองดูรูปด้านข้างนะครับเวลาเราดึงหางตาให้คนไข้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างด้านข้างจะเห็นชัดเลยนะครับว่ามุมตาจากชี้ชี้ลงนั้นก็จะเป็น เป็นระดับที่ตรงมากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วการผ่าตัดศัลยกรรมดึงหางตาเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะทำให้ธรรมชาติคือระดับตรงๆเฉยๆหรือว่าอยากจะทำให้หางตาเฉี่ยวขึ้นหรือว่าชี้ขึ้นมากขึ้นก็ได้นะครับแต่โดยทั่วไปคนไข้จะชอบแบบธรรมชาติมากกว่าซึ่งหมอก็จะทำเป็นแบบลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับก็คือจากที่หางตาตกก็ทำให้ตึงขึ้นนะครับแล้วก็รูปหน้าโดยรวมก็จะดูมีอายุน้อยลงนะครับ
ปกติเลยตั้งแต่วันแรกพอทำเสร็จหน้าไม่บวมนะแปลกมากเลยทำไมมันไม่บวมมันไม่เหลืองมันไม่เขียวไม่ช้ำก็งงตรงเนี้ยแล้วก็ออกบ้านทุกวันไปหาข้าวทานอะไรเงี้ยไปช้อปปิ้ง มั่นใจในคุณหมอที่โรงพยาบาลบางมดนะคะคำอธิบายของคุณหมอก็มีความรู้สึกว่าเชื่อมั่นในตัวท่านเพราะเห็นว่าโรงพยาบาลนี้ก็มีชื่อเสียงมานานแล้วเคยทำให้ดารามาเยอะบินจากอเมริกามาเลยนัดนัดจากอเมริกาล่วงหน้าไว้เลยติดต่อทางไลน์อะค่ะคุยล่วงหน้ามา สามสี่ เดือนแล้วก็นัดล่วงหน้า